สวัสดีเราชื่อใบเตย เนี่ยคือช่องของเรา ต่อจาก EP ที่แล้วก็กินเวลาไปแล้ว มาต่อ EP นี้ดีกว่า สำหรับ EP เนี้ยเราจะพาไปที่เกาะผักเบี้ย ซึ่งเกาะผักเบี้ยเนี่ยเราก็มานั่งกินข้าว และเนี่ยแฟนเรา
เกาะ เวีย
คือเราก็รู้นะว่าข้าวเนี้ยเรียกว่าอะไร ทำไมเราต้องถามแฟนเราวะ อันเนี้ยอย่าไปเล่นเลย โคตรเจ็บเลย แต่จะบอกเลยว่าที่นี่เงียบสงบมาก แล้วน้ำทะเลคือใส สวย สวยมาก แล้วคืออันนี้นะไม่ได้นั่งชมวิวนะว่าชีไม่รู้จะไปฉี่ที่ไหน ก็เลยมานั่งอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ขึ้นเรือมาเพื่อที่จะไปอีกเกาะหนึ่งไปถ่ายรูปเล่น เกาะเนี้ยสวยมากจริงๆ เป็นเวิ้งเข้าไปนะ แล้วก็มีเรือจอดเต็มเลยอะเขาเรียกว่าเกาะเหลาลาดิง
เกาะเหลาลาดิง นี่ก็ถึงเวลาดำน้ำแล้วนะคะ มาดำน้ำกัน
และจุดนี้ก็เป็นจุดดำน้ำ ถ้าถามว่าปลื้มไหม ก็ปลาเยอะอะ แต่น้ำมันขุ่น หรือเพราะฝนตกอะ ฝนตกมั้ง สำหรับ EP นี้ก็จบแบบงงๆ แต่ไม่เป็นไร EP หน้าเตยจะพาไปไหน ฝากทุกคนติดตามเตยด้วยนะคะ บ๊ายบาย